ก่อนติดตั้งครับก่อนติดตั้งนี่เป็นช่องรั้วนะครับ ช่องรั้ว2อัน แล้วก็ประตูนี่ช่างตึงครับ import จากเมียนมาครับเตึง
สวัสดีครับ
ในช่องห่างที่เห็นนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็น4หุนนะครับของประคองก็ซูเปอร์ลีนเหมือนเดิมนะครับ น็อตเพลา304หมดนะครับผมอันนี้304นะครับผมมามันจะโค้ง มันจะมี1บ้านนะครับ ไว้สำหรับโค้งนะครับรางเพลาสแตนเลส304นะครับผมวิ่งโค้งมานะครับ อันนี้สำหรับบ้านที่พื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ ในการเก็บประตูเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผมผู้จัดการกอล์ฟร้านกอล์ฟสแตนเลสนะครับ วันนี้เรามาติดประตูกับช่องรั้วนะครับ บ้านคุณนิดนะครับ อันนี้ผมมาให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ผมก่อนติดตั้งครับก่อนติดตั้งนี่เป็นช่องรั้วนะครับ ช่องรั้ว2อันแล้วก็ประตูนี่ช่างตึงครับ import จากเมียนมาครับเตึงสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับด้วยนี่ช่างเอกครับช่างใหญ่ช่างเอก
เชื่อม
เชื่อมอยู่เลย
นี่คุยกับใครเนี่ย
รบกวนครับ ช่างเอกก็กำลังเชื่อมประตูอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูประตูง่ายนะครับโอ้ สุดยอดเดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมมารีวิวนะครับมารีวิวให้ดูนะครับเป็นประตูมีบานโค้งนะครับบานโค้งอยู่1บานนะครับผมเพราะว่าพื้นที่ไม่พอโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับประตูรั้วนะครับประตูรั้วช่องรั้วนะครับผมอันนี้จะเป็นสีเทามิดไนท์กอสนะครับผมบ้านคุณนิดอยู่สมุทรปราการนะครับผมเดี๋ยวผมมาอธิบายประตูนะครับสวยไหมครับ แจ่มนี่ตอนนี้มันมืดแล้วเนาะมันใกล้ใกล้จะค่ำแล้วเดี๋ยวแสงจะหมดนะครับตัวกรอบนะครับตัวกรอบก็จะเป็น2นิ้วนะครับ2นิ้วคูณ2นิ้วนะครับที่6หุนคูณ6หุนนะครับผมช่องห่างที่เห็นนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็น4หุนนะครับช่องห่าง4หุนเนาะโอเคมือจับนะครับมือจับตัวหูช้างนะครับทุกอย่างใช้3.4หมดนะครับความสูงตัวนี้อยู่ที่เมตร40นะครับเมตร40นะครับเนาะก็ความกว้าง6เมตรนะครับบานนี้จะมีไฮไลท์นะครับไฮไลท์ก็คือพื้นที่หน้ากว้างของรั้วบ้านนะครับกับพื้นที่เก็บประตูนะครับมันไม่พอนะครับเราต้องทำเป็นรางโค้งนะครับรางโค้ง1บานเพื่อให้ประตูเนี่ยเลื่อนได้สุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับของจะรกหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวแสงมันจะหมดนะครับผมก็ต้องรีบถ่ายก่อนนะครับผมทางเสียนะครับทางเสียบอสเขาแจ้งมาว่าโอ้ยช่วงนี้ต้องขยันนะครับผมก็ต้องทำคลิปต้องไปติดตั้งนะครับไปหาลูกค้านะครับผมคนเดียวเลยนะครับผมคนเดียวโอ้ยใช้งานหนักนะครับผมไม่รู้ว่าโบนัสจะได้ดีหรือเปล่าเนาะนี้ก็ฝากไปถึงด้วยนะครับ เดี๋ยวนั้นคุยกับแกนะครับบอกว่าเดี๋ยวเดือนมกรานะครับแกจะเพิ่มเงินเดือนให้นะครับเป็น 100,000 บาท 100,000 บาทต่อเดือนนะครับแต่ว่าได้เดือนเดียวนะครับอีกเดือนหนึ่งไล่ออกนะครับ
กวนตีนขมับแม่ง
ไม่มีปัญญาจ้าง ได้เดือนเดียวแล้วก็ออกเลย วันนั้นแกคุยอยู่เอ้ยเดี๋ยวเพิ่มมาเลย100,000เงินเดือนเห็นไหมครับประตูเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนู้นนะครับนี่เห็นไหมครับมันจะปิดไว้สุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนู้นเดี๋ยวตั้งกล้องไปตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะ ทำไม โอเคผมจะปิดให้ดูนะครับ ถ้าพื้นที่ไม่พอนะครับแต่ไม่มีปัญหาสำหรับเรา นี่ สวยงามเห็นไหมครับบานมันจะโค้งนะครับผมบานจะโค้ง มันจะมีหนึ่งบานนะครับไว้สำหรับโค้งนะครับดูรางถ่ายรางด้วยครับเห็นไหมครับรางเพลาสแตนเลส304นะครับผมวิ่งโค้งมานะครับอันนี้สำหรับบ้านที่พื้นที่ไม่เพียงพอนะครับในการเก็บประตูเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือมันติดถังแล้วนะครับเนาะฝั่งนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเนี่ยโอเคครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับปุ๊บได้ประมาณนี้นะครับผม โอเคไหมครับดูเสาเบรกนะครับเสาประคองนะครับเสาประคองก็ซูเปอร์ลีนเหมือนเดิมนะครับ น็อตเพลา304หมดนะครับผมอันนี้304นะครับผมไม่มีปัญหานะครับมือจับอะไรพวกนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้มือกล้องเราไปถ่ายกันนะครับ โอเค สวยงาม โอเคครับ ที่บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านจัดสรรนะครับผมบ้านจัดสรรก็ช่องรั้วส่วนใหญ่ก็จะไม่สูงนะครับไม่สูงมากก็ประมาณเมตร 40เมตร 50เมตร 60ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปข้างนอกครับตามมาครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับประตูนะครับสีเทา Midnight Gloss นะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับว่าโอ้สีนี้สวยนะครับมีสีเทาสีดำนะครับสีที่มาใหม่นะครับสามารถแจ้งได้ผมมีตัวอย่างนะครับมีตัวอย่างให้ท่านลูกค้านะครับท่านผู้ชมดูนะครับที่หน้างานนะครับผมยังไงผมก็ขอฝากนะครับร้านกอล์ฟโฮมสแตนเลสนะครับ168นะครับรับทำสแตนเลสทั่วประเทศไทยนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับใครต้องการให้ผมไปวัดหน้างานประเมินราคานะครับสามารถกิ้งกั้งมาได้ตามเบอร์ที่อยู่นี้นะครับผมหรือติดต่อทางเพจนะครับตามที่อยู่ขึ้นนี้นะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับผมจะไปหาถึงที่เลยนะครับผมเราไปคุยแบบคุยอะไรกันนะครับผมก็ผมเอาตัวอย่างไปตัวอย่างสีไม้ตัวอย่างท่อขนาดต่างๆไซส์ต่างๆทำตามงบประมาณทำตามลูกค้านะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนเราไม่มีขัดแน่นอนโอเคครับยังไงผมขอฝากไว้ด้วยผมผู้จัดการก๊อฟ ขอฝากแค่นี้ครับ